ฮัลโหลหนึ่งฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลหนึ่ง test ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดอุดรทุกท่าน วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีในวัน อาสาฬหบูชา เป็นวันที่ เราทั้งหลายจะได้ร่วมกัน สร้างน้ำทำบุญต่อเติมบุญกุศล ในการที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และได้พบพระพุทธศาสนา ฮัลโหลหนึ่ง
เดินต้องถอดนะ ไม่ได้นะ
พี่ไม่รู้จะเดินไปทางไหนให้ไม่อยู่อยู่ในสายกล้อง เดินไม่ถูก
ไม่วันวันเราไม่
<laughs>
สังฆทานไหมญาติโยม ทำเราไหม
ทำแล้ว
อยากทำว่าใส่
เจ๊เจ๊มาทางนี้ปะเรามาคุยกันทางนี้เจ๊ปะ มาคุยกันทางนี้ปะเจ๊ปะ
เอาเยอะไปไหม ออมสังฆทานทำไงอ่ะ
ไปทำบุญเลยพี่
แล้วแต่ศรัทธาค่ะเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็หยิบมาสองชุด เป็นชุดสังฆทานชุดหนึ่งแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนชุดหนึ่ง
ดีกว่านะนัดทำนี่ดีกว่า
พี่หยอดเลยเท่าไหร่ก็ได้แล้วก็หยิบแล้วก็ไปให้ท่านนั่นเลยอะ
ใส่ไปในนี้ใช่ไหม
ค่ะเท่าไหร่ก็ได้เลยแล้วหยิบอันหนึ่ง
ใส่ที่กล้องไหนใส่คนเดียว คู่นี้ใช่ไหมลูก
ค่ะตู้นั้นเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็พี่ความหยิบคนละชุดเลยแล้วก็ผ้านี้อย่างละชุด หยิบสังฆทานตรงนู้นก็ได้
ก็คือถังเนี่ย
อันไหนก็ได้เลยพี่
ค่ะอันไหนก็ได้แล้วก็ผ้านับผ้านี่หนึ่งชุดผ้าไตร ทางไหนก็ได้กับผ้าไตรด้วย
นี่แหละครับ
ค่ะแล้วไปนั่งเลยค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลโลหนึ่งสองสาม ฮัลโหลหนึ่งสองสาม ครับก็ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูปครับ กราบเรียนคณะสัตยาญาติโยมศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับ เป็นวันที่มีความสำคัญยิ่งนะครับของพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ วันอาสาฬหบูชา นะครับซึ่ง พี่น้องนะครับทุกคนทุกท่านได้มาพร้อมกันที่วัดโพธิสมภรณ์พระรามหลวงในวันนี้นะครับ ในค่ำวันนี้จะมีการประกอบพิธีเวียนเทียนนะครับ ในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ก็ขอกราบ นมัสการกราบเรียนคณะสัตยาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาจะมีการแสดงพระธรรมเทศนา นะครับในวันนี้นะครับได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมยานโมลี นะครับให้ความเมตตา แสดงพระธรรมเทศนาให้กับคณะสัตยาญาติโยมได้รับฟังนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับในช่วงนี้เมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านได้อยู่พักรอนะครับเพื่อร่วมพิธีอันเป็นมงคลในเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา และในวันนี้ฝ่ายบ้านเมืองเองนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับโดยท่านอำนาจประการรัตน์นะครับก็จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในการประกอบพิธีเวียนเทียนในวันนี้นะครับที่วัดโพธิสมภรพระอารามหลวง ก็ขอกราบเรียนเชิญคณะสัตยาญาติโยมทุกคนทุกท่านนะครับถึงแม้ว่าท่านจะเวียนเทียนเสร็จแล้วก็ตามนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญได้อยู่ร่วมกันนะครับในพิธีอันเป็นมงคลในช่วงการประกอบพิธีเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ซึ่งในช่วงนั้นนะครับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมยานโมลี นะครับจะได้เมตตาแสดงพระธรรมเทศนา ให้คณะ